สวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะ FC ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวปานกกอกนะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ สาวปานก็มีสินค้านำเสนอนะคะ นำเสนอ FC นะคะ อยากฝากนะคะ ให้ FC ช่วยอุดหนุนนะคะ ช่องสาวปานกกอกนะคะ ค่ะ แอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0802105848 นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เป็นทั้ง ID Line นะคะ เดี๋ยวสาวปานจะปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับ ID Line นะคะ ค่ะ ถ้าใครอยากสั่งสินค้านะคะ ฝากด้วย ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวปานนะคะ แจ่วบองมาแล้ว แล้วก็มีสินค้าแจ่วบองนำเสนอด้วยนะคะ น้ำพริกถ้วยเก่าจำได้ไหมนะ <laughs> น้ำพริกถ้วยเก่า น้ำพริกกกอกนี่แหละนะคะ แจ่วบองกกอก กกอกทำอะไรก็อร่อยไปหมดนะคะ ค่ะ นานว่าประชานนะคะ ค่ะ นี่นะคะ แจ่วบองนะคะ เป็นแจ่วแมงดานะคะ ค่ะ ทำมาจากปลากระดี่แท้นะคะ เนื้อปลากระดี่ผสมข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกนะคะ สมุนไพรล้วนๆนะคะ หอมนะคะ ใบมะกรูดด้วยนะคะ ค่ะ มีทั้งแบบสุกแล้วก็แบบดิบนะคะ แบบสุกเราจะผัดนะคะ ผัดให้สุกเลยนะคะ อร่อยนะคะ การันตีความอร่อยจริงๆนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ เพียงกระปุกละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ ยกเว้นแมงดานะคะ ยกเว้นแมงดาจะอยู่ที่ 120 บาทนะคะ ค่ะ ขออนุญาตบวกเพิ่มนะคะ แมงดานะคะ จะเป็นสูตรมาใหม่นะคะ ค่ะ ส่วนแบบสุกแบบดิบนี่ก็กระปุกละ 100 บาทนะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะของเรานะคะ นี่แหละ สินค้าสติกเกอร์รูปสวยๆของคนนี้แหละนะคะ ของสาวปานนี่แหละนะคะ ชมตัวเองนะคะ ค่ะ ก็มีแจ่ว มีปลาแห้งด้วยนะคะ ปลาแห้งนี่จะแผ่นละ 20 บาทนะคะ 20 บาท ถุงหนึ่งมี 5 แผ่น อยู่ที่แพ็คละ 100 นะคะ แพ็คละ 100 เป็นปลาน้ำจืดนะคะ เป็นปลาน้ำจืดนะคะ ค่ะ ปลาน้ำจืดค่ะ ฝากช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวปานนะคะ มะขามหวานด้วยนะคะ มะขามหวานค่ะ มะขามหวานนี่ก็จะจัดส่งให้นะคะ สำหรับมะขามหวาน ถ้าใครอยากอุดหนุนนะคะ ช่วยนะคะ เป็นมะขามหวานจากกกอกนี่แหละค่ะนะคะ หมู่บ้านกกอกของเรานี่แหละ หมู่บ้านเล็กๆนะคะ ที่ทุกคนรู้จักนะคะ ค่ะ ปราศจากสารเคมี ไม่มีสารเคมีนะคะ กินได้ ใครกินยันเปลือกยันเม็ดก็ได้นะคะ เม็ดก็ขายนะคะ เม็ดมะขามหวานนะคะ เม็ดมะขามหวาน เม็ดมะขามเปรี้ยวนะคะ ถ้าใครอยากได้พันธุ์มะขามฝักใหญ่นะคะ สั่งซื้อเม็ดมะขามกับสาวปานได้ เอาไปหว่านนะคะ เผื่อใครอยากปลูกเม็ดมะขามไว้รั้วกินได้ แบบรั้วนะคะ ปลูกง่ายมากเลยนะคะ แค่หว่านนะคะ นี่ก็เพาะลงในดินก็ได้นะคะ สำหรับมะขาม พันธุ์ฝักใหญ่ฝักโก่งนะคะ มีนะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นมะขามเปียกนะคะ โอ้โอ้ มะขามเปียกนะคะ มีนะคะ มีทั้งแกะเม็ดและไม่แกะเม็ดนะคะ มีทั้งฝักใหญ่และฝักเล็กนะคะ ช่วยสาวปานอุดหนุนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ดูตัวเล็กทำอะไรเนาะ บัดทีนี้นะคะ หน้าจอสาวปานมืดตึ๊บเลยนะคะ โอเคนะคะ มาแล้วหน้าจอนะคะ ค่ะ มืดตึ๊บเลยนะคะ ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ อุดหนุนสาวปานนะคะ ค่ะ คนนี้เนาะนะคะ ค่ะ แจ่วบองอร่อยมากเลย นี่นะคะ มาแล้วนะคะ สำหรับออเดอร์นะคะ รีบสั่งจองนะคะ รีบอุดหนุนแอดไลน์มาได้นะคะ ค่ะ ที่เบอร์โทรของสาวปานจ้ะ ก็วันนี้ก็อยู่บ้านนี่แหละนะคะ วันนี้ก็คิดนะ บางทีก็เราทำ YouTube เนี่ยก็ เราอยู่บ้านเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีรายได้นะคะ แล้วก็อาศัยนะคะ รายได้เสริมแบบนี้แหละนะคะ ก็ขายของไปบ้างอะไรบ้างเนาะ ดีกว่าเราอยู่แบบไม่มีอะไรนะคะ ก็การที่เรามีช่อง YouTube นะคะ เป็นของตัวเองนะคะ ก็ดีนะคะ แล้วก็มีช่องทางนะคะ ได้พูดคุยกับ FC มีช่องทางในการค้าขายนะคะ ก็อาศัยนะคะ FC นี่แหละค่ะ ที่เมตตาสาวปานนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวปลาแห้งนะคะ วันนี้นะคะ หรือพรุ่งนี้นะคะ น่าจะได้นะคะ ปลาแห้งนะคะ พรุ่งนี้น่าจะได้ตากให้แห้งเลยนะคะ สำหรับปลาแห้งนะ ก็จะตากให้แห้งเลยนะ ก็จะส่งให้กับ FC นะคะ พี่รักก็อุดหนุนมาแล้วนะคะ สำหรับปลาแห้งนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ สำหรับพี่รักนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ งวดก่อนก็เป็นพี่คิมมี่นะคะ อุดหนุนมานะคะ ไปให้ที่โคกหนองนานะคะ ค่ะ ปลาแห้งเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ปลาแห้ง มะขามหวานนะคะ ค่ะ มะขามหวาน มีนะคะ ค่ะ ก็ช่วยอุดหนุนด้วยค่ะ ดูตัวเล็กนี่แหละ เมื่อก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดช่วงนี้อ่ะ เดี๋ยวสักพักก็จะไลฟ์สดอยู่นะคะ ค่ะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์สด พาตัวเล็กไปหาหมอ ก็ยุ่งๆ อยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ ไปหาหมอก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะไรมากมายนะคะ ช่วงที่พาลูกไปหาหมอ เพราะว่าดื้อ ตัวเล็กนะดื้อนะคะ วุ่นวายว้าวุ่นนะคะ สำหรับเจ้าตัวเล็กค่ะ ก็พูดคุยกับ FC นี่แหละค่ะนะคะ ค่ะ ดื้อก็นั่งรถสองแถวไปก็ดีหน่อยที่นั่งรถนั่นแหละ นั่งรถสองแถวไปสกลนครนะ รอบนี้ก็ไปหาที่สกลนคร แล้วต่อไปก็จะไปที่อุดรธานี และต่อไปก็จะไปที่กรุงเทพมหานครนะคะ ก็ประมาณสามโรงพยาบาลนี่แหละนะคะ ที่พาตัวเล็กไปหาหมอ รายได้ก็มาจากช่อง YouTube นะคะ แล้วก็อาศัยขายของขายสินค้านี่แหละค่ะ FC ที่ช่วยสนับสนุนนะคะ ช่องสาวปานนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณจริงๆ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะคะ สำหรับขอบคุณน้ำใจ FC นะ ที่ช่วยสาวปานอุดหนุนสินค้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวถ้าใครสั่งมาวันนี้นะคะ สาวปานก็จะจัดส่งให้วันนี้นะคะ ค่ะ ช่วงบ่ายนะคะ ก็จะจัดส่งนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ก็จะจัดส่งอีกนะคะ สำหรับใครที่ ได้เห็นคลิปนี้ของสาวปานนะคะ ก็ฝากเมตตาด้วยนะคะ ฝากอุดหนุนด้วยค่ะนะคะ ค่ะ แอดไลน์มาได้เนาะ เบอร์โทร 0802105848 นะคะ บรรยากาศที่กกอกวันนี้ก็เมื่อวานก็มีช่อง YouTube นะช่องหนึ่งนะคะ ก็มาจากจังหวัดสกลนครนะคะ เพื่อนก็มาถ่ายชีวิตของชาวบ้านนี่แหละ มา เขาเรียกว่าเลาะหาถ่ายคลิปไปเนาะนะคะ ก็เพื่อนก็อยากเห็นแบบวิถีชีวิตของบ้านเรานะคะ แต่ก่อนเขาก็ถามว่า YouTube อยู่กันน่ะ รายได้เยอะไหมนะคะ YouTube ที่อยู่กกอกนะคะ ค่ะ ก็บอกว่าเยอะนะคะ เป็นบางช่องนะคะ เพราะว่าช่อง YouTube ก็ช่องใหญ่ๆ ช่องหลักๆ ก็มีรายได้เยอะแบบนี้นะคะ ที่อยู่ตรงนี้ก็บางก็แล้วแต่ บางช่องก็มี บางช่องก็พอมีอยู่มีกินแบบนี้ค่ะนะคะ ก็บอกกันไปนะคะ ค่ะ คนรายได้เยอะก็เยอะจริงๆ นะคะ แต่ก่อนนะ YouTube ก็อยู่กันแบบหลายๆ ช่องนะ ที่อยู่กกอกนะ ก็เป็นความอบอุ่นอีกแบบหนึ่งนะคะ เช้ามานะคะ ก็ดูหมอก ถ่ายคลิปนะคะ ตามถนนหนทางนะคะ เป็นอะไรที่แบบคล้ายๆ แบบอยู่แบบง่ายๆ นะคะ ภาพรวมชีวิตดีๆ นะคะ แต่เบื้องหลังนะคะ ก็อย่างว่าแหละ ก็เหมือนที่โซเชียลได้เห็นแหละนะคะ ก็มีอะไรฟ้องกันไปฟ้องกันมาเนาะ แต่ก่อนนะคะ ค่ะ แต่ YouTube ก็นับถือความอดกลั้น ความอดทนนะคะ ที่แบบอยู่นะคะ ที่พื้นที่แห่งนี้นะคะ ค่ะ ก็เข้าใจนะคะ หลายกระแสเนาะ ตอนนั้นที่อยู่เหนื่อยนะคะ เห็นแล้วก็เหนื่อยแทน แต่ก็สู้นะคะ ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ก็อยากเห็นภาพเหมือนแต่ก่อนนะ YouTube แบบอยู่กันแบบหลายๆ ช่องนะ อยากให้มีอะไรเกิดขึ้นนะ สิ่งดีๆ ที่มันเกิดขึ้นแบบให้ YouTube มารวมตัวกันหลายๆ ช่อง อยากเห็นภาพนั้นนะ ภาพที่เป็นความสามัคคีกันนะ ดีที่สุดนะคะ ค่ะ อยากเห็นเนาะ โอเคนะคะ ก็อย่าลืมสนับสนุนด้วยนะคะ ช่องสาวปานกกอกนะคะ สำหรับสินค้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ